วงการหมอลำบ้านเราในปัจจุบันนั้นคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะน้อยคณะใหญ่ก็มี FC ตามให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว การที่เราจะจองคณะหมอลำไปทำการแสดงนั้น จะต้องจองข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสนนราคาค่าจ้างก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว วันนี้แอดจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ 20 อันดับ นางเอกหมอลำที่มีผู้ติดตามออนไลน์มากที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งยอดผู้ติดตามนี้หมายถึงยอดผู้ติดตามตามบ้านฟ้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะมีใครบ้าง และจะตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2568 นะครับ เอาละเรามาดูกันนะครับว่า 20 อันดับนางเอกหมอลำที่มีผู้ติดตามออนไลน์มากที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบันมีใครบ้าง อันดับที่ 20 ต้าเพ็ญนภา สำหรับต้าเพ็ญนภาแนบชิด ก็ต้องบอกว่าโด่งดังมาจากเพลงฮิตคางซื่อให้อ้ายแน่ ซึ่งติดลมบนมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันต้าเพ็ญนภาสังกัดท็อปไลน์ไดมอนด์ และมียอดผู้ติดตามทั้งสิ้น 89,000 คนในปัจจุบัน อันดับ 19 ครูจูนี่โตเกียวมิวสิก ครูจูนี่โตเกียวมิวสิกนางเอกหมอลำซิ่งชื่อดังที่กระแสมาแรงมากในตอนนี้ ได้รับการปลุกปลั่นจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต้องบอกเลยว่ากระแสมาแรงมากในปัจจุบันนะครับ และปัจจุบันนี้มียอดผู้ติดตามทั้งสิ้น 100,000 คนเลยทีเดียว อันดับ 18 เพลงพิมรดา เพลงพิมรดาเจ้าของเพลงฮิตหอยใจบั้งไฟแสน ที่ยอดวิวไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เพลงพิมรดานั้นปัจจุบันสังกัดแพรวพราวแสงทอง ซึ่งถือว่าเป็นหมอลำสาวดาวรุ่งอีกคนที่มีผลงานเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองในปัจจุบัน และปัจจุบันมีผู้ติดตามทั้งสิ้น 130,000 คนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพลงพิมรดา อันดับ 17 แต้วสุกัญญา แต้วสุกัญญานางเอกหมอลำสาวแสนสวยเสียงดีรำเพราะการแสดงหน้าเวทีขอบอกว่าระดับท็อปเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันเป็นนางเอกคณะระเบียบวาทศิลป์และมีผู้ติดตามทั้งสิ้น 130,000 คนในปัจจุบัน อันดับ 16 ฝนลัดดาวัน สำหรับฝนลัดดาวันนั้น เป็นหมอลำสาวเจ้าของเพลงที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ตอนนี้คือฮักลาที่ผาแต้ม ยอดวิวตอนนี้มากกว่า 10 ล้านวิวแล้ว และมีผู้ติดตามทั้งสิ้น 140,000 คนและกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับความดังนะครับ ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวสำหรับคนนี้ อันดับ 15 แป้งณัฐธิดาเสียงอีสาน แป้งณัฐธิดานางเอกหมอลำสาวแสนสวยจากเสียงอีสาน มีผู้ติดตามมากถึง 140,000 คนในปัจจุบัน และต้องถือว่าเป็นนางเอกหมอลำที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นมือขวาของคุณแม่นกน้อยอุไรพรเลยทีเดียวสำหรับแป้งณัฐธิดาเสียงอีสานในปัจจุบัน อันดับ 14 บาสปัทมนันท์ บาสปัทมนันท์มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ถือว่ามีผู้ติดตามเยอะมากๆในตอนนี้ ปัจจุบันได้แยกสังกัดออกมาเป็นบาสปัทมนันท์อินคอนเสิร์ต ถือว่ายังอยู่ในเครือเดียวกันกับคำผุนร่วมมิตรต้นสังกัดเดิมนะครับ และปัจจุบันถือว่าปังมากๆสำหรับงานของบาสปัทมนันท์อินคอนเสิร์ตในปัจจุบันนี้ อันดับ 13 อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนางเอกหมอลำสาวปัจจุบันมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน และสำหรับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนั้น ก็คือนางเอกคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปัจจุบัน ซึ่งมีผู้ติดตามเยอะมากๆนั่นเอง และมีแววว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระดับความดังในปัจจุบันนะครับ อันดับ 12 ก้อยชาลินี ก้อยชาลินีเป็นนางเอกหมอลำที่ใครๆก็รู้จัก ปัจจุบันสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งเป็นคณะลูกของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปัจจุบัน และนอกจากนี้ยังถือได้ว่ามีผู้ติดตามมากถึง 240,000 คนเลยทีเดียวสำหรับก้อยชาลินีในปัจจุบันนะครับ อันดับ 11 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนั้น ปัจจุบันถือได้ว่าเป็นตัวเด่นดังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ และอุ๋งอิ๋งปัจจุบันถือว่าดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งมียอดผู้ติดตามทั้งสิ้น 240,000 คนเลยทีเดียวในปัจจุบัน อันดับ 10 แพรวธิดาเสียงวิหก แพรวธิดาปัจจุบันเป็นนางเอกคณะหมอลำเสียงวิหก ซึ่งหมอลำเสียงวิหกนั้น ถือได้ว่าเป็นคณะหมอลำที่เล่นม่วนเล่นสนุกมากในปัจจุบันนะครับ แพรวธิดามียอดผู้ติดตามมากถึง 250,000 คนในปัจจุบัน และกำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันดับ 9 บิวชัชริยา บิวชัชริยาเป็นเจ้าของเพลงฮิตในปัจจุบันคือฮอยกอดยอดภูรวยที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนี้ บิวเป็นตัวเด่นตัวดังของประถมบันเทิงศิลป์ในปัจจุบัน ซึ่งความดังกำลังไต่ระดับขึ้นไปแบบฉุดไม่อยู่ในปัจจุบันนี้ และมียอดผู้ติดตามมากถึง 280,000 คนเลยทีเดียวในปัจจุบัน อันดับที่ 8 บัวผังทางโส เจ้าแม่หมอลำซิ่งผู้โด่งดังในปัจจุบันชื่อนี้ต้องบอกว่ารับประกันคุณภาพความมันความสนุกได้อย่างแน่นอนกับตำแหน่งราชินีหมอลำซิ่งสำหรับบัวผันทางโส ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากถึง 310,000 คนเลยทีเดียว อันดับ 7 แนนวัญญพร แนนวัญญพรปัจจุบันเป็นนางเอกหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งอยู่ในกระแสตลอดเวลา และความดังกำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากถึง 710,000 คนสำหรับแนนวัญญพร อันดับที่ 6 แสงดาวพิมพ์ศรี แสงดาวเจ้าของเพลงนางฟ้าสารพันอันโด่งดังและเป็นไวรัลเรื่อยๆมาเรียงๆ แต่ความปังไม่เคยตกเลยสำหรับสาวคนนี้ ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากถึง 930,000 คนซึ่งถือว่าเยอะมากๆในปัจจุบัน อันดับที่ 5 แอนอรดี แอนอรดีเจ้าของฉายานางเอกหมอลำดารา นางเอกหมอลำชื่อดังในปัจจุบันซึ่งมีผู้ติดตามมากถึง 940,000 คนเลยทีเดียวต้องถือได้ว่าเป็นนางเอกหมอลำที่มาแรงมากๆในตอนนี้ ออกมาเพลงไหนก็ปังก็เพราะตลอดสำหรับแอนอรดี อันดับ 4 ดอกเหมยเพ็ญนภา สำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาถือได้ว่าเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ตัวจริงของหมอลำในยุคปัจจุบัน ซึ่งมียอดผู้ติดตามมากถึง 1,100,000 คน ฟังไม่ผิดนะครับ 1,100,000 คน ปังแบบฉุดไม่อยู่เลยจริงๆสำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาในปัจจุบัน อันดับ 3 เจ้าแม่ดราม่าซุปเปอร์สตาร์หมอลำแพรวพราวแสงทอง แพรวพราวแสงทองปัจจุบันมีผู้ติดตามมากถึง 1,200,000 คน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าแอคเก่าของแพรวพราวแสงทองนั้นมีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนโดนแฮ็กไปแล้วก็สร้างใหม่ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังมีแฟนๆให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามในปัจจุบันสำหรับแพรวพราวแสงทองเจ้าแม่ดราม่าซุปเปอร์สตาร์หมอลำสาวนะครับ อันดับ 2 ใหม่พัชรี ใหม่พัชรีถือว่าเป็นสาวหมอลำซิ่งร่วมสมัยที่กระแสมาแรงต่อเนื่องและแรงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามมากถึง 1,300,000 คน และมีแววว่าจะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆสำหรับใหม่พัชรีซึ่งกระแสดีไม่มีตกเลยนะครับสำหรับคนนี้ อันดับที่ 1 นุ่นธิดาพรสายรัก สำหรับนุ่นธิดาพรสายรักนางเอกหมอลำซิ่งที่ถือได้ว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้ และต้องถือว่าเกินความคาดหมายและหักปากกาเซียนทุกด้าม ของเซียนทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับนุ่นธิดาพรเพราะมีผู้ติดตามมากถึง 1,400,000 คนในปัจจุบันถือว่าเกินความคาดหมายเกินความคาดหวังของแฟนๆหลายๆคนเลยทีเดียวสำหรับนุ่นธิดาพรนะครับ และนี่ก็คือ 20 อันดับนางเอกหมอลำชื่อดังในยุคปัจจุบัน ที่มียอดผู้ติดตามทางออนไลน์มากที่สุดที่ทางแอดได้นำมาเสนอในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสุดยอดแห่งสยาม ขอขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชม ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยการกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ